สวัสดีครับกบกระโดดเทพเมฆานะครับเหยื่อล็อตนี้ครับผมจะ จัดส่งให้ผู้ใช้นะครับในวัน จันทร์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับก็มีจำนวนเกือบยี่สิบตัวนะครับหลักๆคือกุญชรชนนะครับเดี๋ยวดูแต่ละตัวก่อนนะฮะ ดูนะครับ แต่ละตัวนะ สวยงามนะครับ อย่างที่เห็นนะครับท้องครับท้องเดี๋ยวให้ดูท้อง อันนี้ไฮไลท์เลยท้องนะครับ เห็นไหม ท้องเป็นกากเพชรนะครับ ต่อไปตบโหดครับ ด้านล่างเป็นตบโหดนะฮะขนาด สี่จุดแปด เซนติเมตรนะครับและกบยางนะครับอีกหนึ่งตัวนะฮะ และกุญชรชนนะครับ ตบโหดก็เหมือนกันครับตบโหดก็ บางตัวยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่นะครับแต่บางตัวผมใส่กากเพชรระยิบระยับให้ไปนะฮะ เห็นไหม สวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปดูเหยื่อทั้งหมดกันครับว่าจะเป็นเช่นไรบ้างนะฮะเดี๋ยวรีวิว ให้ดูอีกครั้งนะฮะเห็นไหมครับ ดูก่อนแต่ละตัวนะครับ หวังว่าผู้ใช้ครับได้ไปแล้วนะฮะคงจะใช้งานนะครับ <laughs> กลัวจะได้ไปแล้วไม่กล้าใช้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูนะครับแต่ละตัวว่า action เป็นเช่นไรบ้างนะครับกับหมายนี้ครับหมายเดิมที่ผมเคยมาทดสอบเหยื่อ ก่อนจะส่ง ให้กับนักตกปลาบ่อยๆนะครับกับหมาย นี่นะ แถวบ้านครับ โอเคครับตั้งโอเคครับ ได้มุมแล้วนะฮะต่อไปเราไปดูเดี๋ยวตัวแรกตัวแรกกันเลยครับกับกบยางนะครับ รุ่นเทพนาคินนะฮะรุ่นนี้นะครับ ไปดูเลยครับว่า action มันจะเป็นเช่นไรฮะ กับสโลแกนของเหยื่อตัวนี้ก็คือเลื้อยสยองโลกนะครับ ดูครับ อยากบอกว่าเหยื่อตัวนี้ครับ น้ำหนักนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยฮะต้องคอยเบรกไว้นะฮะไม่งั้น จะเลยกำหนดที่เราตั้งเป้าไว้ฮะ สักครู่ครับ หมายนี้ยังไม่เอานะเดี๋ยวขอปรับเบรกก่อนนะครับเอ้ปรับหน่วงนะ นี่ครับดูแล้ว อันนี้คือเลื้อยนะครับอีกไม้ครับให้ดูอีกไม้ กลัวจะดูไม่ทันกันนะฮะ สีผมทำมาสองสีครับก็คือสีดำกับสีขาวนะครับ โอเคครับผ่านนะครับตัวนี้ รับประกันได้ว่าได้ไปใช้แล้วนะครับ เอาไปดูกันได้เลยฮะ สำหรับเหยื่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกบกระโดดครับตบโหดนะครับสำหรับกบกระโดดนะครับผมขอรีวิวให้ดูเพียงตัวละครั้งเท่านั้นนะครับหากตัวไหนผ่านนะครับแต่ถ้าตัวไหน action ไม้แรกไม่ดีอาจจะมีไม้สองไม้สามตามมานะครับแต่ถ้าไม้แรกดีแล้วนะครับขอผ่านไปเลยนะเพราะว่าจะเสียเวลาในการจัดส่งครับให้กับลูกค้าให้ให้กับผู้ใช้ครับขออภัย ให้ดูไม้ครับ สำหรับลูกตะพดนะตะพดนะครับหากท่านใดใช้รอกที่มี รอบการกอต่ำๆนะครับ เหมาะอย่างยิ่งนะฮะ เพราะเหยื่อ เจาะ action ได้ดีนะฮะแต่ถ้า ผู้ใช้ใช้เป็นรอกรอบที่สูงนะครับ รอบเจ็ดรอบแปดนะฮะก็ ควรจะกอแบบ slow นิดนึงฮะไม่ต้องเร็วมากนะครับ จะดูอีกไหมก่อนนะ ตัวนี้รู้สึกว่า action บางช็อตมันไม่ค่อย work นะฮะ โอเคครับ ผ่านครับ ผ่านนะ ตัวต่อไปครับ ที่ action ที่แบบว่าเพี้ยนๆเมื่อสักครู่น่าจะเกิดจาก มีอะไรไปขวางบริเวณปากของเหยื่อนะฮะทำให้ action ของเหยื่อ ขาดช่วงไปนะฮะ อีกตัวหนึ่งครับ ผ่านนะให้ดูไม้ครับ ผลงานจากผู้ใช้นะครับ ให้ไปรีวิวดูในเฟซได้นะครับเฟซชื่อเฟซกบกระโดดเทพเมฆาและเหยื่อผิวน้ำนะครับและ อีกเฟซหนึ่งจะเป็นชื่อของผมนะครับชวลิตนะครับออนละออนหลำนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษก็คือ C H A W A L I T ครับ แล้วก็ เป็นวรรค O N L U M ครับ ตัวต่อไปนะครับตัวที่สามนะครับตัวนี้ ดึงไม้ดีกว่า ผ่านนะครับ ผมนั่งอยู่ ห่างตลิ่งอยู่พอสมควรนะฮะ ผ่านนะครับตัวต่อไปครับ ตัวโพตัวสุดท้ายครับลุ้นครับว่าผ่านหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะ ก็จะส่งให้ไปใช้นะครับเทสทุกตัวครับไม่ต้องกลัวนะฮะสำหรับเหยื่อนะครับ ต้องมั่นใจได้ว่า เมื่อผู้ใช้ไปใช้แล้วนะครับเหยื่อของเทพเมฆานะครับต้องมี action นะครับ และปลาต้องกัดด้วยนะฮะ นั่นคือหัวใจหลักเลย นะครับ ใช้แล้ว ได้ปลากลับบ้านทุกคนครับ ผ่านนะให้ดูไม้ครับตัวนี้ ผ่านนะฮะ ต่อไปเป็นกุญชรชนแล้วนะครับ ดูครับกุญชรชนตัวแรกครับจะเป็นเช่นไรบ้าง action นะฮะ ดูเลยครับหมายแรกครับ ผ่านครับ สำหรับนิวกบกระโดดเทพเมฆานะครับตอนนี้ไม่ใช่แค่ สวยอย่างเดียวนะครับ action ต้องเป๊ะด้วยนะฮะอย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้เป็นไรเอ่ยฮะสักครู่ครับตัวนี้ เดี๋ยวขอลองดูอีกไหม เป็นที่อะไรนะ เพราะว่า รู้สึกว่า กอเมื่อสักครู่นี้ ไม้แรกมันเอาผีหลอกไหมครับอย่างนี้ อีกไม้ครับ ผ่านนะครับพี่รอบครับตัวนี้ ครั้งแรกโอ้โห กระโดดแบบ ไม่เต็มใจนะฮะพอไม้สองไม้สามนี่ ไม่ต้องพูดกันเลยครับ ตัวต่อไปครับ สำหรับรถนี้ครับเหยื่อจะเดินทางไปถึง มือผู้ใช้งานครับประมาณวัน พุธนะฮะ ผ่านครับ บางตัวอาจจะมีตำหนิบ้างนะครับแต่ว่าจะพยายามให้น้อยที่สุดนะครับตำหนิก็คือ อย่างที่ผมเคยพูดหลายครั้งนะครับ ในการทำเหยื่อของเทพเมฆานะครับหรือของผมนะครับ ก็คือผมมีปัญหาทางด้าน การใช้งานของมืออยู่นะฮะมันเก่งนะครับมันลงน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับบางครั้งอาจจะ เรียบนะครับบางครั้งอาจจะมีบางแห่งที่แบบว่าเก็บไม่ค่อย เนียนเท่าไหร่นะต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่า action เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะมีปัญหานะครับอย่างที่เห็นนะครับ คุณชอนชนหน้าผ่านนะครับ ต่อไปครับ ผ่านครับ รายเกตที่เห็นนะครับไม่ใช่สติกเกอร์นะครับเป็นงานมือนะครับ ใช้สิ่งสเปรย์นะครับแต่ขั้นตอนการทำผมขอ สงวนไว้นะฮะเคยถ่ายให้ดูครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หาก ใครอยากลองก็ได้ครับไม่ไม่ห่วงวิชานะครับแต่ว่า จะไม่บอกในคลิปนะว่าใช้อะไรทำนะครับ ผ่านนะ ตัวนี้สงสัยต้องมีครั้งครับตัวนี้ รู้สึกว่า มันกระโดดแบบ ยังไงชอบกลนะฮะถึงไหมครับตัวนี้ เห็นไหมครับสังเกตดูนะฮะ อีกไหมครับ โอเคครับผ่านนะ สำหรับอุปกรณ์ปลายสายที่ผมแนะนำนะครับก็คือ เป็นกิฟนะครับกิฟเบอร์สองนะครับตกปลาเบอร์สองนะครับเพราะว่ากุญชรชนเนี่ยผมออกแบบมานะครับเพื่อ ให้กำลาพวกปลาช่อนนะครับแต่ถ้าไซส์ใหญ่ก็ได้ครับ ก็ได้นะครับพวกชะโดอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับได้เหมือนกันนะครับ กิฟเบอร์สองก็ การรับน้ำหนักของของ ปลานะครับไม่ต้องกลัวครับสิบโลสิบสองโลเอาอยู่ครับ หากรู้จักเล่นนะครับ มันจะเล็กสักหน่อยครับสำหรับกิฟ เตียปอมเบอร์สองนะครับแต่ถ้า แต่ประสิทธิภาพไม่ได้ตามตัวนะฮะ อันนี้เป็นการแนะนำนะครับแต่ถ้า นักตกปลาท่านใดได้ได้ไปใช้แล้วแล้วลองใช้อุปกรณ์ที่ท่านมีอยู่นะครับ หรือที่ใช้ประจำอยู่แล้วมี action นะครับไม่ต้องเปลี่ยนครับก็คือใช้อย่างที่เคยใช้มานะฮะแต่ถ้าใช้แล้วนะครับ มันรู้สึกว่า action ไม่เหมือนในคลิปที่ผมถ่ายให้ท่านดูนะครับ ให้ลองเปลี่ยนมาใช้เบอร์สองที่ผมเขียนกำกับไว้ ในซองนะครับซองที่ผมจะส่ง เหยื่อไปให้นะฮะ อีกไหมครับตัวนี้ สักครู่ครับ เดี๋ยวขอลองอีกทีตัวนี้ โอเคครับ ผ่านครับ หากมีตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับกบกระโดดเทพเมฆานะครับ ยังไงก็ได้ครับแต่ถ้าไม่มีตัวก็ เราก็ได้ดูแค่ action นะครับ ของเหยื่อ เท่านั้นครับ เข้าไปทักทายได้ครับทาง Facebook ครับก็ชื่อเฟซ กบกระโดดเทพเมฆานะครับและเหยื่อผิวน้ำนะ พูดคุยกันได้ครับ สอบถามรายละเอียดของเหยื่อได้นะ มาครับสุดท้ายมานี้ ผ่านนะ สำหรับนิวลืมบอกนะครับ นิวกบโดดเทพเมคา รุ่น กุชรชนนะครับ ตอนนี้ครับก็คือ ลักษณะอันกอครับ ก็ ไม่ต้องกอเร็วมากครับ รอบหกขึ้นมานะฮะหรือต่ำต่ำกว่ารอบหกรอบห้าก็ใช้ได้นะครับตอนนี้นะฮะผมผมพยายามปรับปรุงให้ให้ support กับลูกค้าที่ใช้มากที่สุดนะครับแต่ถ้าเป็นรอบรอบเจ็ดนะฮะก็คือให้ soft ๆลงหน่อยครับ อย่างอย่างผมใช้ test นะใช้ test รอบเจ็ดนะครับแล้วก็ความเร็วปกตินะครับอย่างที่เห็นนะครับ action นะฮะ ที่ยังไม่หมุนนี่ไม่ใช่อะไรครับ สายมันฟู่ครับเรื่องของเรื่องนะฮะ ปกตินะ สำหรับผู้ใช้ล็อกเบสนะฮะ ตัวนี้ผ่านหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวดูอีกอีกครั้งครับผ่านหรือเปล่า ผ่านไหม กบกระโดดเทพเมคานะครับ พิเศษกว่าที่ใดนะครับก็คือ เรารับประกันถึงสามเดือนนะครับสามเดือนเต็มๆครับตั้งแต่วันแรกที่ท่านได้เหยื่อไปเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกรณี action ไม่มีนะครับภายในสามเดือนนะหากมีปัญหาก็มาคุยกับผมได้เลยครับ เรายินดีเปลี่ยนเหยื่อให้นะครับและอย่างที่สองนะครับพิเศษกว่านั้นครับ หากท่านไปใช้งานแล้วนะฮะ เจอกับปลาโหดนะครับกัดเหยื่อ แตกนะครับใช้งานไม่ได้นะฮะไม่ต้องซื้อใหม่ครับ ส่งมาเปลี่ยนได้ครับ เคลมได้นะฮะ สามเดือนเช่นเดียวกันครับ ไม่มีที่ไหนที่ไหนนะครับอย่างนี้นะฮะ ถึงแม้เดือนหนึ่งนะครับท่านจะ ออกหมายแต่ละครั้งนะครับแล้วโดนปลากัด แตกยับเยินนะฮะใช้ไม่ได้นะครับ ท่าน มาคุยกับผมครับ เราส่งให้ใหม่เลยครับ เพียงถ่ายรูปปลากับ เหยื่อ ของเทพเมคาครับรุ่นไหนก็ได้ครับ แหม ผ่านผ่านไหมฮะอย่างนี้ อีกไหมครับ ตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ฮะ ผ่านนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับก็อย่างไรครับ อยากสอบถามนะครับข้อมูลนะครับกับเทพเมฆานะครับ ได้ทาง Facebook นะครับ และก็ทางเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า สอง แปด แปด เจ็ด แปด ครับ ทาง Facebook หลักก็คือกบกระโดดเทพเมฆาและอยู่ผิวน้ำครับไปดูผลงานกันได้ครับตรงที่นั่นนะฮะ วันนี้ที่ให้ดูก็คือเป็นเอ่อ action นะครับของเหยื่อนะฮะแต่ละตัวและความสวยงามนะครับ ทั้งหมดนี้ฮะอยู่ที่ ในกล่องนี้แล้วครับที่ผมกำลังจะจัดส่งให้ กับผู้ใช้นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับครับ สวัสดีครับ